สวัสดีครับ มารู้จักกับหมากที่แพงที่สุดในโลกกันครับ นั่นก็คือหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั้นท่านเกิดเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า และท่านได้มรณภาพในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อายุ เก้าสิบสี่ ปีกับอีก เจ็ดสิบสอง พรรษา และท่านก็มีชื่อหนึ่งก็คือเจ้าคุณเฒ่าแห่งวัดหนัง ตอนที่ท่านดำรงชีวิตอยู่นั้นท่านเป็นที่นับถือของชาวบ้านในยุคนั้นเป็นอย่างมาก รวมไปถึงเจ้านายและเชื้อพระวงศ์และในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ศรัทธาในตัวหลวงปู่เอี่ยมเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกัน ถึงขนาดท่านได้เดินทางเสด็จไปถ่ายภาพหลวงปู่เอี่ยมด้วยตัวของพระองค์เอง ในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนั้นท่านได้สร้างไว้หลากหลายรูปแบบ มีทั้งเหรียญพระปิดตาพระชัย และตะกรุดล้วนแต่เป็นที่ต้องการของชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาท่านเป็นอย่างมาก วิธีการสร้างหมากทุยนั้นยุ่งยากมาก เพราะจะต้องไปหาต้นหมากที่ยืนต้นตายเอง หรือเรียกว่ายืนตายพลาย ซึ่งลูกหมากจะมีลักษณะลีบและแคระแกนที่เรียกว่าหมากทุย เวลาที่จะไปเอาลูกหมากท่านจะให้ลูกศิษย์ของท่านปีนขึ้นไปและหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็บริกรรมคาถาในขณะที่ปีนถึงยอดหมากแล้ว ก็จะไม่ใช้มือเด็ด แต่จะใช้ปากคาบลูกหมากลงมา พอได้ลูกหมากตายพายลงมาแล้ว ก็จะนำไปคว้านเอาเนื้อด้านในออก จากนั้นจะนำกระดาษสาลงพระนามของพระพุทธเจ้า ด้วยอักขระบาลี แล้วก็บริกรรมคาถากำกับ เสร็จแล้วก็จะนำเอากระดาษสาบรรจุลงในลูกหมาก แล้วนำชันนะโลงใต้ดินมาปิดด้านบนทับให้แน่น แล้วท่านก็จะนำไปปลุกเสกด้วยพลังจิตของท่านก็เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นก็จะนำลูกหมากที่ปลุกเสกแล้วนำไปถักเชือก แล้วด้านบนก็จะถักให้เป็นหูสำหรับคล้องเชือก และนำไปทารักเพื่อให้เป็นการรักษาไม่ให้เชือกเน่าเปื่อย หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมนั้น พุทธคุณโดดเด่นเรื่องคงกระพันและแคล้วคลาด แม้จะผ่านมาเป็นร้อยปี แต่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหมากทุย และวัตถุมงคลอื่นๆของท่าน ก็ยังเป็นที่ศรัทธาและเป็นที่ต้องการอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย และนี่ก็คือเรื่องราวหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังราชวรวิหารครับ